สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราแล้วนะครับผมที่ช่อง Temco-AP Channel นะครับ แล้ววันนี้นะฮะเราก็กลับพบกับรายการนิทานนะครับผมวันนี้เรามาเล่านิทานให้ฟังแล้วนะฮะโดยการที่นิทานเรื่องนี้นะฮะมีชื่อว่า กบสองตัวครับ กาลครั้งหนึ่ง มีกบสองตัวเป็นเพื่อนกัน กบตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบึง ซึ่งมีน้ำเต็มปรี่ตลอดทั้งปี และเพื่อนพ้องกบอีกหลายตัว ส่วนกบอีกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในลำห้วยเล็กๆ เมื่อถึงฤดูแล้งน้ำก็จะแห้งขอด ชาวไร่มักใช้เป็นเส้นทางลากเกวียน เจ้ากบจึงมีเพียงน้ำที่ขังในล้อเกวียนเท่านั้น กบในบึงจึงเอ่ยชวนว่า
เจ้ามาอยู่ในบึงน้ำกับข้าเถอะ น้ำใสเย็นและปลอดภัยกว่าแอ่งน้ำที่เจ้าอยู่ตั้งมากมาย
แต่กบในลำห้วยกลับปฏิเสธ ข้าไม่ไปหรอก ขี้เกียจย้ายที่อยู่บ่อยๆ เดี๋ยวพอถึงหน้าฝนก็มีน้ำเต็มคลองห้วยเองนั่นแหละนะ ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่เจ้ากบในลำห้วยกำลังเล่นน้ำอยู่รอบเกวียน ชาวไร่ก็ขับเกวียนลงร่องทางเดิม เจ้ากบโชคร้ายจึงถูกล้อเกวียนบดทับจนท้องแตกตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงรับฟังคำแนะนำที่ดีกว่าเสมอ ครับก็จบแล้วนะครับผมสำหรับนิทานเรื่องกบสองตัวนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นนิทานที่ว่าตัวผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกันนะครับในเรื่องนี้ถือว่าเป็นนิทานที่ถือว่าใหม่มากสำหรับผมนะครับผมถึงแม้จะเป็นนิทานที่นานมากแล้วนะฮะ ครับก็สำหรับทุกคนที่ฟังอยู่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง TEMCO-AP Channel ของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ